ตนเองได้ไปคุยกับเจด้วยหลังจากออกข่าวไปได้คุยกับเจตลอดนะครับเจบอกว่าใจผมมาอยู่ที่นี่แล้วทำยังไงดีกับคุณแป้งล่าสุดได้เปิดตัวกองหน้าใหม่อีกหนึ่งคนนะครับก็คือดานิโล อัลเวสนะครับที่จะมาแทนที่ของซานิโอจูเนียร์นะครับ สวัสดีครับผม Chu Prachaya นะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องนี้ครับ Chu Prachaya อย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นนะครับไปเริ่มที่เรื่องของชนาธิปกันหน่อยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่มาดามแป้งบอกว่าพร้อมที่จะดึงกลับมาเล่นในไทยลีกร่วมทัพกับการท่าเรือนั่นเองนะครับแต่ถ้าว่าติดอยู่ที่ฟอนตาเล่เนี่ยต้นสังกัดของเจ้าตัวเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังต้องการใช้งานเจอยู่นั่นเองนะครับทำให้เรื่องนี้อาจจะยากหน่อยนะครับที่จะดีลกันนะครับโดยล่าสุดมาดามแป้งคุณนวลพันธ์เนี่ยได้พูดถึงประเด็นนี้อีกทีหนึ่งแบบทีเล่นทีจริงนะครับผ่านไลฟ์สดส่วนตัวเลยนะฮะโดยบอกว่าชนาธิปเองเนี่ยก็มีใจนะที่จะมาเล่นให้กับการท่าเรือนะฮะยอมรับเลยว่ามีการติดต่อพูดคุยกันจริงๆจังเลยนะคุณผู้ชมฮะซึ่งทางมาดามแป้งนะครับเปิดเผยแบบเรื่องนี้แบบน่าติดตามว่ามีการพูดคุยกันจริงเลยนะครับชวนเจมาเล่นจริงก็ได้มีการพูดคุยกับฟอนตาเล่ด้วยเขาก็ยังไม่ปล่อยมาก็เดี๋ยวจะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นตนเองได้พูดคุยกับเจด้วยหลังจากออกข่าวไปได้คุยกับเจตลอดนะครับเจบอกว่าใจผมมาอยู่ที่นี่แล้วทำยังไงดีกับคุณแป้งแต่ทางเราเองก็ไม่ได้ต้องการแค่ใจหรือจิตวิญญาณเราต้องการร่างกายซึ่งตนเองคุยกับเจบ่อยมากเป็นกัปตันในดวงใจของแป้งเลยนะครับซึ่งมาดามแป้งว่าอย่างนั้นนะฮะก็รอติดตามแล้วกันนะครับดูแล้วจริงๆจังมากเลยครับสำหรับประเด็นนี้นะฮะก็ไม่น่าหยอกกันเล่นแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งสถานการณ์ของเจเองตอนนี้ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับฟอนตาเล่เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานเขาเลยนะครับผ่าน15เกมลงเล่นไป2นัดเท่านั้นเองนะครับมีเวลาอยู่ในสนาม139นาทีนะฮะก็ต้องรอดูว่าเจจะเอาอย่างไงสำหรับเรื่องนี้นะครับก็รอติดตามแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะกลับมาที่ไทยลีกกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับไปดู BG กันหน่อยฮะเรื่องของตลาดซื้อขายครับหลังจากที่ปล่อยนักเตะนี่ต้องบอกว่าเกินครึ่งทีมเลยนะครับทำให้แฟนๆก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้วว่าโอ้โหปล่อยไปอย่างนี้แล้วขาเข้ามีใครกันบ้างทีนี้เนี่ยก็เริ่มมีการเปิดตัวนักเตะที่จะเข้ามาใหม่เรื่อยๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ล่าสุดได้ดึงฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับผู้รักษาประตูจอมเก๋าวัย36 ปีกลับมาสู่ถิ่นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เพิ่งต่อสัญญากันไป3ปีนั่นเองนะครับซึ่งก่อนในนี้ปล่อยตัวไปให้ทางประจวบนะครับใช้งาน1เรกนะครับเพื่อที่จะเคาะสนิมกันซึ่งดีลนี้ผมเองก็เคยนำเสนอไปแล้วว่าโค้ชธงต้องการใช้งานเจ้าบอยนั่นเองนะครับล่าสุดได้เปิดตัวกองหน้าใหม่อีก1คนนะครับก็คือดานิโล อัลเวสนะครับที่จะมาแทนที่ของซานิโอจูเนียร์นะครับซึ่งดานิโลนี่ไม่ได้ต่อสัญญากับทางชลบุรี FC นั่นเองนะครับผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับ23นัดกดไป14ประตูนะฮะก็น่าจะมาเสริมความคมให้กับ BG ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าปีที่ผ่านมา BG มีปัญหาเรื่องของตัวผู้เล่นต่างชาติมากๆเลยที่ต้องบอกว่าฟอร์มหลุดฟอร์มไม่ดีหลายๆคนเลยนะครับทำให้ผลงานของทีมเองก็ดิ่งลงไปด้วยนะฮะก็ถือว่าดีลนี้ใช้ได้เลยสำหรับ BG ที่ดึงดานิโลมาเสริมทัพนั่นเองนะครับนั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu Prachaya อย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ